ราคาเต็ม 1,260 บาทนะครับ ผมซื้อในช่วงโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมปี 2023 กว่าจะได้ดูรีวิวนี้ในเว็บอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เช่น ลดราคาเพิ่มราคาขายคู่กับอย่างอื่น หรือว่าอาจจะหมด discontinue ไปแล้ว แต่ยังไงผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจและมันเป็นความต้องการของผม ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ จะเข้ามาดูแล้วจะซื้อทันหรือไม่ทัน มันเป็นส่วนที่พี่ๆ เพื่อนๆ ต้องเข้าไปติดตามกันเองนะครับ นี่คือ Olight i3T EOS Ti Vertical Lines Limited Edition นะครับ เนื่องจากเป็น Limited Edition ก็จะจำหน่ายในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือไม่ก็ในจำนวนที่ไม่ได้มากนักนะครับ ใครซื้อทันก็ยินดีด้วยนะครับผมเองก็ซื้อมาแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ในเดือนต่อๆไปอาจจะมีสต็อก มีมาเพิ่มก็ได้นะ นี่นะครับ แท็กก็จะบอกเป็น i3T Ti Ti ก็คือไทเทเนียมนะครับผม กล่องจะมาเป็นกล่องกระดาษแข็งสีขาวแบบนี้นะครับ ต่างจากรุ่นธรรมดาที่เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ มันก็จะดูแบบธรรมดา ตัวนี้ก็จะดูพิเศษขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้ใช้ไทเทเนียมอลลอยผลิตตัว body ไฟฉายนะครับผม 1260 เนาะราคาปกติผมซื้อมาช่วงโปรโมชั่นลดเหลือประมาณ 1,050 กว่าบาทนะครับ ก็ลดไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 15%อะไรประมาณนั้นนะครับ 12 15%ยังไงก็ติดตามช่องไว้แล้วกันนะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับ สั่งซื้อใต้คลิป ที่ description และ pin comment นะครับ ก็จะมีส่วนลดมีอะไรมีโค้ดลดอะไรให้ด้วยนะ ลองไปตามกัน ในกล่องจะมีคำขอบคุณนะครับมาด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปภาพที่บอกถึงการใช้งานคือถอดฝาออก เอาแผ่นรองแบตออกนะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ขนาด Triple A ตอง A หรือว่า 3A เข้าไปนะครับผม เปิดมาข้างในจะเจอกับกระดาษคู่มือแนะนำการใช้งาน แล้วจะบอกว่าเป็น i3T EOS Ti ก็คือไทเทเนียมนะครับ Vertical Lines ก็คือเป็นเวอร์ชัน Limited นะครับ ตัวไฟฉายก็จะมาใน โฟมกันกระแทกแบบนี้ แล้วก็จะไม่มีอะไรมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ หน้าตาไฟฉายเขาก็จะเป็นไฟฉาย Everyday Carry ตัวจิ๋วๆนะครับ ซึ่งก็ ขนาดเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ โดยถ้าวัดคร่าวๆนะผมจะลองวัดให้ดู น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วไหม ไม่ถึงซะด้วยซ้ำนะครับ 3.5 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่มีขนาดเล็กเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบมันกับเจ้าตัว Ti เวอร์ชันเป็น Helix นะครับ เป็นลายเกลียว ตัวนี้ก็ดูเกลี้ยง clean แล้วก็ดูสงบสงบดี วัสดุที่ใช้ผลิตตัว body เนี่ยเป็นวัสดุ โลหะไทเทเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งก็จะมีความยืดหยุ่น แกร่งเหนียวนะครับ แต่ไม่ได้แข็งนะ บางคนจะเข้าใจนะครับ เข้าใจผิดเลยว่าไทเทเนียมอลลอยมันแข็งจริงๆ มันไม่ได้แข็งนะครับ ก็จะทำให้ตัวของ body ไฟฉายเนี่ยก็จะมีมูลค่ามากขึ้นกว่ารุ่นอลูมิเนียมธรรมดานะครับ แพงขึ้นกว่าเดิม ส่วนของหัวไฟฉายจะมีเลนส์ LED นะครับ ประกอบกับตัวซีลกันน้ำที่เป็น O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นได้ถึง IPX8 นะครับ ระดับ 8 LED ตรงกลางก็จะเป็น LED ที่ให้แสงสว่างนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 180 lumens นะครับ และโหมด low ก็คือ 5 lumens เป็น optical แบบประเภท Total Internal Reflection Lens หรือว่า TIR lens นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีชื่อรุ่น i3T EOS และก็ serial number ตัวนี้เลขสวยมากเลย SN.4000 นะครับ ตัวที่ 4000 ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆ เขาผลิตมาทั้งหมดกี่ตัวกันแน่นะครับ ผิว finishing ก็จะเป็นไทเทเนียมที่ทำเหมือนกับพ่นทราย sandblast มาทั่วทั้งตัวนะครับ ประกอบกับตัวลายกันลื่นตรงนี้ เขาจะใช้กรรมวิธีคือใช้เครื่อง CNC scoop ลงไปนะครับ เป็นร่องเป็นแนวตั้งนะครับ ลายแนวตั้งกับฝาท้ายก็เหมือนกันนะ บางคนก็ชอบนะครับแบบนี้หรือบางคนก็ไม่ชอบ ส่วนคลิปที่มีมาก็เป็นคลิป stainless steel สีดำนะครับสามารถจะพกพาแบบ bezel down ลักษณะนี้ได้ หรือจะพกแบบ bezel up ก็ได้นะครับ แล้วในกรณีที่เรามีหมวกแก๊ปนะครับ เราก็สามารถจะเอาคลิปนี้หนีบกับหมวกแก๊ปเป็น hand free นะ เป็นไฟแบบใช้ฉุกเฉินได้นะครับผม ตัวคลิปสามารถจะถอดแล้วก็ย้ายตำแหน่งได้ มี QR code กับ Proof Mark CE อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นคลิปนะครับจะ contact กับส่วนที่เป็นสันทำให้ตัวคลิปนี้ไม่ขูดโดนตัว body นะครับ มันจะลอยขึ้นมานิดนึงเขาเลยทำเป็นสันแบบนี้ ฝาท้ายก็จะมีลายกันเลื่อน แล้วก็จะมีปุ่ม Switch Control ซึ่งปุ่มนี้ออกแบบมาให้กดสะดวกนะครับ เพราะว่านูนสูงกว่าปกตินะครับ กดสะดวกดี แล้วก็เป็นแผ่นยางกันลื่นข้างบนนะครับ คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันนะครับผม หมุนฝาท้ายออกมาเราจะเจอกับ Contact Spring กับ O-ring ซึ่งออกแบบมาให้ป้องกันน้ำและฝุ่นถึง IPX8 นะครับ แล้วก็สปริงก็ป้องกันแบตเตอรี่ Contact แตะไม่โดน รวมถึงลดแรงกระแทกจากการใช้งานด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มาในตัวนี้ก็คือเป็นแบตเตอรี่ขนาด alkaline Triple A นะครับ 3A ซึ่งก็จะมีความดันอยู่ที่แรงดันนะครับ 1.5 โวลต์นะครับ แล้วก็ไซส์ก็เป็น LR03 เป็นแบตเตอรี่ใช้แล้วทิ้ง แล้วก็ท่อด้านในก็จะมีเกลียวแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้กับ alkaline นะ ผมจะลองใช้กับ nickel metal hydride บ้าง เพราะว่า alkaline ยังไงมันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ลองกับ nickel metal hydride rechargeable เป็น R03 นะครับ Triple A ของ Eneloop Sanyo ส่วนแสงเนี่ยเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับ จากนั้นก็นำแบตเตอรี่กลับเข้าไป แล้วเดี๋ยวไปดูแสงกันเลยครับ ลองแสง Olight i3T EOS เวอร์ชันไทเทเนียมแบบ vertical line นะครับ แสงต่ำสุดอยู่ที่ 5 lumens ก็จะใช้งานระยะใกล้นะ ตรงนี้ไม่ได้มืดสนิทนะครับ มีแสงข้างนอกอยู่นิดหน่อย ถ้าลองดับดู แต่ว่าก็เป็นแสงที่เลียนแบบ โรงจอดรถหรือว่าในรถนะครับ ก็ลองดู ถ้าผมลองดับไฟ ดูเนาะ ปุ๊บ ก็จะค่อนข้างมืดเนาะมองไม่เห็นรายละเอียดข้างในนะครับ ถ้าเกิดกด แรงสุดก็ 180 ลูเมนก็ถือว่า กระจายกว้างดีนะ ลองในบ้านนะครับ เพราะว่าข้างนอกยุงเยอะ แต่เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน คือแรงกว่าไฟแฟลชมือถือแน่นอนนะครับ แสงทั้งระดับ Low 5 lumen และระดับ High หรือว่า Max 180 lumen ก็ทำได้ดีนะครับ กับไฟฉายตัวประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็ Runtime ก็ถือว่าดีด้วย ส่วนการใช้งานคือใส่แบตเข้าไปแล้วหมุนฝาท้ายแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะคลายฝาสักขนาดไหนนะครับ ไฟฉายก็ยังคงทำงานได้ถ้าแบตเตอรี่มันแตะกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อด้อยของไฟฉายดีไซน์ลักษณะนี้นะครับ ผมลองคลายฝาจนจะหลุดแล้วนะครับ ก็ยังเปิดติดเลยนะครับ มันไม่มีlockout นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อด้อย ส่วนการ control ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็คือแตะติดครึ่งทางที่ระดับ low ก่อนนะครับ ปล่อยมือก็คือดับ แตะแล้วรีบแตะนะครับ สลับไปก็คือจะเป็นระดับ low 5 lumens กับ high 180นะครับ 5 lumen กับ 180 lumen ซึ่งแสงพี่ๆก็คงเห็นในรีวิวแล้วนะครับว่าทั้ง 5 lumen และ 180 lumen เนี่ยมันก็ใช้งานได้ไม่อย่างไม่มีปัญหาเนาะ บางคนบอก 5 lumen โคตรเบาเลยนะครับ แต่ 5 lumen เนี่ยมันอยู่ที่ 12 เมตรเลยนะครับ แสงส่องได้ แล้วก็runtime นานถึง 16 ชั่วโมงเมื่อใช้alkaline แต่ถ้าใช้แบตชาร์จอย่างเป็น Sanyo Panasonic ที่เป็น Eneloop Pro นะครับ น่าจะใช้งานได้นานกว่าอีกนะครับ ส่วนระดับ High 180 เนี่ย แสงไกลอยู่สุดออกอยู่ที่ 60 เมตรเลย แล้วก็runtime นานอยู่ที่ประมาณ 27 นาที หรือประมาณ 45 นาที แล้วแต่แบตเตอรี่ที่เลือกใช้ ส่วนการกระแทกอยู่ที่ 1.5 เมตร กันน้ำอยู่ที่ IPX8 นะครับ ความยาวอยู่ที่ 89 มม ก็ 3.5 นิ้วนะครับ ตามที่รายงานเลย แล้วก็ตัวความกว้าง bezel คือ 15 มม คือ 1.5 เซนติเมตรเท่านั้น หรือ 0.59 นิ้วนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ รวมแบตเตอรี่แล้วอยู่ที่ 51 กรัม หรือว่า 1.82 ออนซ์เท่านั้นนะครับ UI ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แตะติดปล่อยดับนะครับ แตะแล้วรีบแตะสลับก็จะเป็นแรงสลับเบา เปิดค้างก็แค่คลิกลงไปแค่นี้ก็จะติดที่ low ก่อนนะ เพราะว่าไฟฉายตัวนี้เป็น low reset แล้วแตะค้างก็จะเป็นการเปิดชั่วคราวคลิกลงไปก็จะเป็นการเปิดค้างที่ 180 แสงไฟสว่างกว่าไฟ LED หรือว่าไฟฉายของโทรศัพท์แน่นอนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นไฟฉายที่หน้าตาดูอาจจะดูเรียบง่ายนะ แต่ว่าผมว่ามันก็เป็นตัวที่น่าใช้งานมากตัวหนึ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบมันกับ i3T นะครับ รุ่นธรรมดาที่เป็นอลูมิเนียม แต่เป็นสีพิเศษนะก็เป็นสีน้ำตาล ลายเขาจะเป็นเกลียวอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัว Ti มาเทียบให้ดูนะครับ สักครู่หนึ่ง ลองเทียบกันกับเจ้า i3t Ti ธรรมดาที่เป็น Helix นะครับ เป็นลายเกลียว เราก็จะเห็นว่าหน้าตาเขาก็จะเป็นเกลียวแบบเล็กกับใหญ่คู่กันไปนะ ประมาณ 3-4 ร่อง แต่ตัว vertical line เนี่ยเขาก็จะเป็นร่องลึกๆนะครับ รอบๆแบบนี้ ซึ่งมันก็จะดูตรงไปตรงมากว่านะครับ ส่วนคลิปก็เป็นคลิปลักษณะเดียวกันเลย เพียงแต่ตัวที่เป็น TI ตัวนี้มันจะอยู่กับที่มันจะหมุนไม่ได้ แต่ตัวนี้มันจะเลื่อนหมุนได้ด้วย ฝาท้ายแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเชื่อว่าน่าจะใช้สลับกันได้เลยนะครับ ส่วนเลเซอร์ที่ยิงมาเนี่ยในรุ่นที่เป็น vertical line จะเป็น mark ออกสีเหลื่อมๆม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยถ้าผมลองซูมให้ดูพี่ๆจะเห็นนะ ว่าสีมันจะเป็นแบบนี้นะครับม่วงๆน้ำเงินน้ำเงิน ในขณะที่รุ่นเก่ามันจะเป็นสีทองทองนะครับ ก็จะมีความต่างกันตรง serial number ด้วยเพราะรุ่นเก่าใช้ KB แล้วเป็นเลข แต่รุ่นใหม่เป็น SN จุด4000 แล้วก็เป็นเลขต่างๆนะครับ ผิวก็จะ สีต่างกันนิดนึง รุ่นเก่าก็จะออกเหลืองๆนิดนึง รุ่นใหม่จะออกเทาๆกว่า ก็แล้วแต่ชื่นชอบนะว่าจะชอบลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ลองเลือกดู ส่วนตัวผมชอบทั้งคู่เลยนะครับ แต่ผมมองว่ารุ่นใหม่มันก็จะดูแบบ ดู solid solid ดี ดูแบบแข็งกร้าวหน่อย ในขณะที่รุ่นเก่าเนี่ยเขาจะออกมาเป็นแนวแบบ เหมือนกับดูอ่อนโยนอ่อนโยนหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะยังไงก็ลองตัดสินใจลองเลือกกันดูนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่มีขายตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ hebi raiden out.